สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 813 ตระกูลราชวงศ์ใจเหี้ยม ไม่คิดเลยว่าที่แท้คุณชายรองก็รู้จักอาคมมารด้วย ดูท่าแล้วคุณชายรองเองก็รู้ดีใช่หรือไม่ว่าอาคมมารนั่นมันมาจากที่ไหน หลังได้ยินคำของซือถูจัวต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาเสียงดังฟังชัด เขาไม่คิดจะส่งเสียงผ่านปราณแท้อะไร ได้ฟังคำของต้วนหลิงเทียนด้านซือถูโฮ่ยิ่งมาก็ยิ่งชักสีหน้าดูร้ายมันมองซือถูจัวเขม็งคล้ายดูว่าจะปฏิเสธอะไรหรือไม่ นี่ท่านกล่าวถึงเรื่องอันใดกันอาคมมารมันคืออะไรหรือข้ามิเห็นเคยได้ยินมาก่อน ซือถูจัวไม่คิดเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะกล้ากล่าวโพล่งออกมาแบบนี้พานให้มันมีโมโหหนักหากแต่ก็ไม่กล้าจะตอบรับอะไรเพียงตีหน้าเซ่อไม่รู้ประสาออกไปแทน เหคุณชายรองไม่รู้จักอาคมมารงั้นเหรอแปลกจังเมื่อครู่เจ้ายังกล่าวเรื่องอาคมมารทั้งให้ข้าวางมือจากการรักษาคุณชายใหญ่อยู่เลย นี่ข้าฟังอะไรผิดไปเองงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนหัวเราะทั้งยกนิ้วก้อยขึ้นมาแค่หูเล่นเบาๆอย่าได้ใส่ร้ายป้ายสีข้า ด้วยสัมผัสถึงสายตาคมกล้าที่จับจ้องมองมาของซือถูโฮ่สีหน้าซือถูจัวจึงมืดคล้ำดำลงทันใด ยังถลึงตามองต้วนหลิงเทียนด้วยด้วมคามขุ่นครึ่งที่แท้เจ้าเป็นใครกันแน่ถึงได้กล้าใส่ร้ายป้ายสีข้าแบบนี้ กล้าดีอย่างไรมายุยงให้ข้ากับพี่ใหญ่เกิดความร้าวฉาน ใส่ร้าย ต้วนหลิงเทียนยังคงหัวเราะขำกล่าวออกเสียงหยันคุณชายรองคำก็ใส่ร้ายสองคำก็ป้ายสีเช่นนั้นทำไมพวกเราไม่มากล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์99ให้รู้กันไปเลยเล่า ในขณะที่กล่าวออกต้วนหลิงเทียนก็ยกมือขึ้นเตรียมกรีดนิ้วหลังโลหิตสาบานต่อทันสวรรค์99เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันอย่างเจ้ามันคู่ควรให้ข้ากล่าวสาบานต่อทันสวรรค์99ด้วยหรือ ลึกลงไปในแววตาของซือถูจัวเผยความตื่นตระหนกเสียขวัญออกมาทันที หากแต่มันยังตีหน้าเข้มกล่าวออกไปด้วยความถือดีไม่คิดกล่าวคำอำลาซือถูโฮ่และหันไปมองชายสวมหน้ากากผีทันที จากนั้นก็คล้ายมีสายลมกำโชกพัดมาหอบหนึ่งร่างซือถูโฮ่พลันอันตรธานหายไปจากจุดเดิม ปรากฏตัวอีกทีก็กั้นขวางระหว่างชายหน้ากากผีกับซือถูจัวแล้ว ผู้เฒ่าโฮ่ท่านทำเช่นนี้หมายความว่าอะไร ซือถูจัวขมวดคิ้ว ข้าคิดว่าพวกเจ้าสมควรกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์99เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ เจ้าไม่คิดว่าเรื่องนี้สมควรกระทำหรอกหรือ ซือถูโฮ่กล่าวออกเสียงเย็น ซือถูจัวที่ได้ยินก็หน้าเปลี่ยนสีทันทีอาวุโสโฮ่ มันเป็นใครมาจากไหนยายข้าต้องไปสาบานอะไรกับมันด้วยอย่าลืมว่าที่นี่คือตระกูลซือถูหรือท่านคิดช่วยคนนอกรังแกข้า รังแกอันใดที่ไหนกันและถึงแม้ข้าอาจคิดช่วยเหลืออันใดใครแต่นี่ก็มิใช่เพื่อให้เจ้ามีโอกาสได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์หรอกหรือ ซือถูโฮ่กล่าวสืบต่อ และในขณะที่สีหน้าของซือถูจั่วมืดลงนั้นเองซือถูโฮ่พลันลงมือออกมา ร่างมันคล้ายกระพริบหายไปวูบหนึ่งผุดโผล่อีกครั้งก็ปรีตรงไปลงมือเล่นงานชายสวมหน้ากากผีแล้ว กลิ่นอายพลังทั้งแรงกดดันของขอบเขตเซียนแผ่กำจายออกถาโถมสะกดร่างชายหน้ากากผีเอาไว้ทันทีด้านชายหน้ากากผีพอสัมผัสได้ถึงแรงกดดันทั้งจิตสังหารที่ปานเมฆทะมึนกำลังแผ่มาปกคลุมหน้ามันก็เคร่งเครียดไม่สู้ดี ถึงแม้พลังฝีมือของชายหน้ากากผีจะทัดเทียมได้กับครึ่งเก้าเซียนหากแต่สุดท้ายก็ยังอีกไกลกว่าจะบรรลุขอบเขตเซียน ด้วยเหตุนี้ช่องว่างระหว่างพลังฝีมือมันกับซือถูโฮ่จึงมากมายอย่างที่มีอาจกลบ เผชิญหน้ากับการลงมือของซือถูโฮ่ชายหน้ากากผีไม่กล้าออมรั้งพลังอันใดมันปะทุพลังชั่วชีวิตเตรียมรับมือทันที ล้อกันเล่นหรือไร กล้าอ้อมรั้งยั้งมือต่อหน้าขอบเขตเซียนยังไม่ใช่หาที่ตายหรอกหรือ อย่างไรก็ตามเพราะเหตุนี้ทำให้ชายหน้ากากผีจำต้องเปิดเผยออกมาว่าที่แท้มันเป็นผู้ฝึกมาร เมื่อชายหน้ากากผีเร่งเร้าพลังกลิ่นอายพลังของผู้ฝึกมารก็กำจายออกมาในบรรยากาศด้านต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ทันทีว่าตราผนึกมารในแหวนมิติถึงกับสั่นไหวคล้ายอยากออกมาเต็มทน ทว่าต้วนหลิงเทียนกลับอยู่เฉยๆไม่คิดทำอะไรเพราะเรื่องนี้ไม่มีที่ให้เขาสอดมือ เป็นผู้ฝึกมารจริงๆหลังจากที่พบว่าชายในหน้ากากผีเป็นผู้ฝึกมารจริงๆซือถูโฮ่พลันใส่แยะยิ้มเย็นเยือกกลิ่นอายพลังของมันทวีความเกรี้ยวกราดขึ้นทันใดเห็นชัดว่าคิดลงมือฆ่าคน ใบหน้าซือถูจัวแปรเปลี่ยนไปมหันมันรีบใช้โอกาสนี้เรียกป้ายหยกแผ่นหนึ่งออกมาบดขยี้ทันที หลังจากที่ป้ายหยกถูกขยี้แหลกก็ปรากฏดวงแสงหนึ่งพุ่งขึ้นฟ้าหายลับไปทิศทางหนึ่งปานดาวหาง ป้ายหยกนั่นจารึกอาคมเซียนแจ้งเตือนไว้งั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วอาคมเซียนในป้ายหยกแบบนี้ไม่ใช่ของแปลกหน้าสำหรับเขาย้อนกลับไปตอนที่ยังอยู่สำนักจันจันแสง เขาก็ได้รับป้ายหยกจารึกอาคมเซียนแจ้งเตือนมาเหมือนกันในช่วงที่เข้าร่วมแข่งขันล่าสัตว์ อย่างไรก็ตามหากเทียบกับป้ายหยกแจ้งเตือนที่เขาได้รับวันนั้นของซือถูจัวสมควรมีพลังเหนือกว่าเห็น อย่างน้อยหลังจากที่มันบดขยี้ป้ายหยกอาคมเซียนแจ้งเตือนก็ทำงานฉับไวกระทั่งซือถูโฮ่ที่บรรลุขอบเขตเซียนก็ไม่อาจหยุดยั้งได้ทัน แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะซือถูโฮ่ไม่ได้ใส่ใจมันแต่แรก หลังจากที่ซือถูโฮ่รู้ว่าชายใส่หน้ากากผีเป็นผู้ฝึกมารมันก็ไม่คิดปราณีอะไรโจมตีออกไปด้วยกระบวนสังหารทันทีและเพียงหนึ่งฝ่ามือก็บดขยี้ร่างชายในหน้ากากผีให้ตายตกได้ง่ายดาย ซือถูจัวเจ้ากล้าสมคบคิดกับผู้ฝึกมารหมายสังหารพี่ใหญ่ของเจ้าได้อย่างไร หลังจากที่ฆ่าชายในหน้ากากผีไปแล้วซือถูโฮ่ก็หันมากล่าวถามซือถูจัวด้วยเสียงเย็นชายังเย็นเสียจนปานจะผุดแทรกออกมาจากหล่มน้ำแข็ง อาวุโสโฮ่ข้ามิรู้จริงๆว่ามันเป็นผู้ฝึกมาร แม้จะถึงขั้นนี้แล้วแต่ซือถูจัวก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธ เจ้าไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นผู้ฝึกมาร เจ้าเก็บวาจาของเจ้าไว้กล่าวบอกกับอาวุโสคุมกฎเถอะ ทันทีที่กล่าวจบคำซือถูโฮ่พลันก้าวเดินออกมาทันที มันคิดจับซือถูจัวไปยังโถงคุมกฎ ทว่าทันใดนั้นเองปรากฏสายลมหอบหนึ่งพัดมาฉับไวมีร่างชายวัยกลางคนผู้หนึ่งมากับสายลมดังกล่าวมันมองซือถูโฮ่ด้วยสายตาเย็นชาอาวุโสโฮ่ข้าสงสัยนักว่าบุตรชายข้าทำผิดอันใด ท่านถึงได้คิดจับคนไปส่งที่โถงคุมกฎเช่นนี้ ซือถูหมิงลูกเจ้านับว่าเป็นตัวดีนัก เมื่อเห็นชายวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นมาซือถูโฮ่พลันขมวดคิ้วกล่าวออกเสียงเย็นวันนี้ข้าจักลากตัวมันไปโถงคุมกฎให้จงได้มิว่าอันใดมันก็กล้าสมคบคิดกับผู้ฝึกมารปองร้ายคนในตระกูล ความผิดนี้ใหญ่หลวงนัก ซือถูหมิง เมื่อต้วนหลิงเทียนได้ยินนามผู้มาใหม่ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองพินิจชายวัยกลางคนที่เพิ่งมาทันที ซือถูหมิงคนนี้ก่อนที่เขาจะมาถึงตระกูลซือถูก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของมันมาบ้างแล้วมันนับเป็นลำดับสองในตระกูลรองจากผู้นำตระกูลอย่างซือถูห้าวมีฐานะเป็นอาวุโสสูงสุดลำดับ3ทั้งยังเป็นยอดฝีมือขอบเขตเซียน หลังจากซือถูโฮ่กล่าวจบสายตาก็มองเขม็งไปยังซือถูจัวอีกครั้ง คราวนี้ซือถูหมิงไม่ได้หยุดมันเพียงมองด้วยสายตาเย็นเยียบ ซือถูจัวที่กำลังจะถูกจับไปยังโถงคุมกฎหันมามองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเอาเรื่องครั้งหนึ่งก่อนที่จะปล่อยให้ซือถูโฮ่จับตัวไปแต่โดยดี ซือถูหมิงดูท่าไม่ง่ายเลยน่ากลัวว่าครั้งนี้อาวุโสโฮ่คงยากจะจัดการซือถูจัวได้ ต้วนหลิงเทียนลอบคิด และผลลัพธ์ก็เป็นเช่นเดียวกับที่ต้วนหลิงเทียนคาดเอาไว้ถึงแม้ซือถูจัวจะถูกลงโทษหากแต่โทษมันก็แค่ให้ไปนั่งสำนึกผิดอยู่ในห้องขังของโถงคุมกฎเป็นเวลา3 เดือนเท่านั้น ทำไมโทษถึงได้เบานักล่ะ ต้วนหลิงเทียนรู้สึกอึ้งกับเรื่องนี้เสียไม่ได้ ซือถูโฮ่มันยืนกรานถ่ายเดียวว่ามิรู้มาก่อนว่าชายในหน้ากากเป็นผู้ฝึกมาระไม่เพียงเท่านั้นมันยังผลักไสความผิดทั้งหมดไปที่ผู้ฝึกมารนั่นคนเดียว ส่วนเรื่องอาคมมารที่เป็นฝีมือของผู้ฝึกมารที่ตายไปนั่นมันยืนกรานว่ามิเคยรู้เรื่องราวอาคมมารเลย ด้วยเหตุนี้โถงคุมกฎจึงทำได้แค่ลงโทษมันฐานคบค้าสมาคมกับผู้ฝึกมารโดยไม่รู้ตัวเท่านั้น ซือถูโฮ่กล่าวออกมาด้วยวาจายากยอมรับใบหน้ามันเผยอาการไม่พอใจถึงที่สุด ไม่ใช่ว่ามันสมควรถูกสั่งให้สาบานต่อทันสวรรค์99เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์หรือไง ถ้ามันไม่กล้านั่นก็หมายความว่ามันเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังจริงๆต้วนหลิงเทียนรู้สึกว่าปัญหาเรื่องนี้ความจริงแล้วแก้ไขได้ง่ายดายนักกล่าวสาบานคำเดียวก็จบ เรื่องราวมิได้ง่ายดายถึงเพียงนั้น ซือถูโฮ่ได้แต่ยิ้มเจือนๆส่ายหัวไปมา หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ได้รู้สาเหตุจากปากของซือถูโฮ่ทันที ปรากฏว่าตระกูลซือถูเองก็ไม่ได้ปรองดองกันแต่อย่างไร ตระกูลซือถูนั้นฉากหน้าให้ความเคารพนับถือผู้นำตระกูลทว่าลับหลังมีกว่าครึ่งที่อยู่ฝ่ายรองผู้นำตระกูลอย่างซือถูหมิง ด้วยเหตุนี้กล่าวได้ว่าตระกูลซือถูแบ่งออกได้เป็นสองฝ่าย ไม่เพียงแค่นั้นยอดฝีมือขอบเขตเซียนที่ไร้กาจของตระกูลซือถูก็มีเพียง5คนนอกจากซือถูห้าวกับซือถูหมิงแล้วก็เหลืออีกแค่3ซือถูโฮ่เป็นหนึ่งในนั้นและอยู่ข้างซือถูห้าว1ใน2ยอดฝีมือขอบเขตเซียนที่เหลืออยู่ข้างซือถูหมิง ส่วนคนสุดท้ายนั้นยังวางตัวเป็นกลาง และผู้ที่ยังรักษาความเป็นกลางอยู่ก็คือยอดฝีมือขอบเขตเซียนที่ไร้กาจที่สุดของตระกูลซือถูและยังมีตำแหน่งในตระกูลซือถูสูงที่สุดแถมมีลำดับอาวุโสเหนือกว่าซือถูโฮ่เสียอีกคนของตระกูลซือถูล้วนเรียกขานมันดั่งบรรพบุรุษ จากที่ซือถูโฮ่กล่าวบรรพบุรุษของตระกูลซือถูผู้นี้ไม่ได้เผยตัวออกหน้ายุ่งเรื่องราวใดๆของตระกูลซือถูมานานปีแล้ว การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ซือถูห้าวขึ้นรับตำแหน่งผู้นำตระกูล ข้าไม่คิดเลยว่าสถานการณ์ในตระกูลซือถูที่แท้และซับซ้อนไม่น้อย เช่นนั้นเรื่องนี้ก็จำต้องถูกปล่อยให้ผ่านเลยไปง่ายๆ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม สุดท้ายแล้วเสี่ยงหังก็มิได้ประสบเหตุร้ายถึงตายอันใด เช่นนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่ร้ายแรงถึงขั้นมีอาจยอมความตระกูลซือถูฉากหน้านั้นยิ่งใหญ่งดงามแต่เรื่องราวภายในนั้นเน่าเฟะนักแถมอาวุโสทั้งหลายก็มิมีผู้ใดกล้าต่อแยซือถูหมิงเพราะนั่นจักเป็นการทำลายหลักฐานของตระกูลซือถูจนเป็นการเปิดโอกาสให้ศัตรูภายนอก ซือถูโฮ่ระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอนแม้ใจไม่ยินยอมแต่สุดท้ายแล้วก็จำต้องปล่อยผ่านเลยไปแต่เพียงเท่านี้ ศัตรูภายนอก ไม่ใช่ว่าตระกูลซือถูกก็มีตระกูลราชวงศ์หนุนหลังอยู่หรือไง ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วยังมีใครกล้าเพิกเฉยตระกูลราชวงศ์แล้วลงมือกับตระกูลซือถูอีกหรือ ตระกูลราชวงศ์ ซือถูโฮ่ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนก็ส่ายหัวไปมาไม่ต้องคิดถึงความอำมหิตใจเหี้ยมของตระกูลราชวงศ์อันใด ตระกูลซือถูเราเพียงเกี่ยวข้องกับตระกูลราชวงศ์ผ่านสนมหลี่เพียงคนเดียวเท่านั้นขุมพลังที่หาญกล้าชนกับตระกูลซือถูเราก็มีสัมพันธ์กับตระกูลราชวงศ์คล้ายคลึงกัน ทั้งบางขุมพลังพวกมันยังใกล้ชิดกับตระกูลราชวงศ์มากกว่าพวกเราเสียอีก อันที่จริงแล้วตระกูลราชวงศ์มิได้ขัดข้องอันใดกับการปะทะกันระหว่างพวกเรากับขุมพลังอื่นด้วยซ้ำกระทั่งที่แท้ตระกูลราชวงศ์ยังหวาดกลัวพวกเราปรองดองกับขุมพลังอื่น ซ้ำร้ายหากมีวันใดที่พวกเรากับขุมพลังอื่นปรองดองกันได้จริงๆมิวายตระกูลราชวงศ์นี่ล่ะ จักเป็นผู้สร้างชนวนความขัดแย้งให้พวกเรากับขุมพลังอื่นเอง หลังกล่าวออกมาจบประโยคซือถูโฮ่ก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเรื่องนี้เขาพอเข้าใจ ตระกูลราชวงศ์ย่อมไม่อยากให้ขุมพลังชั้นเจ็ดใต้อานัตรอบรองดองร่วมมือกัน เพราะหากทั้งหมดร่วมมือกันพลังอำนาจย่อมสามารถทัดเทียมได้กับตระกูลราชวงศ์ เพื่อกำจัดภัยคุกคามดังกล่าวตระกูลราชวงศ์ย่อมยินดีที่จะเห็นความบาดหมางระหว่างขุมพลังใต้อานัต สตรีที่มาจากทวีปมนุษย์ ต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ว่าภายในตระกูลซือถูจะมีเรื่องราวความขัดแย้งอะไรกัน เพราะนั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา เรื่องที่เขาสนใจคือวัตถุดิบที่เขาให้ซือถูห้าวไปรวบรวม แน่นอนว่าวัตถุดิบเหล่านั้นไม่ได้เป็นวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำลายอาคมมารของซือถูหังแม้แต่น้อย อาคมมารที่กัดกินพลังชีวิตของซือถูหังตอนนี้เขาอาศัยเพียงพลังวิญญาณก็ทำลายมันได้ไม่ยากในเวลาแค่ไม่กี่วัน เหตุผลที่เขาให้รายการวัตถุดิบไปนั้นเพราะเขาคิดใช้ให้ตระกูลซือถูรวบรวมวัตถุดิบสำหรับซ่อมแซมฟื้นฟูเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติเท่านั้น นอกจากนี้ต้วนหลิงเทียนยังคิดใช้ตระกูลซือถูให้รวบรวมวัตถุดิบเพื่อใช้ฝึกฝนการจารึกอาคมเซียน ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้ทะลวงมาถึงสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่แล้วพลังวิญญาณย่อมยกระดับมาตามติดและมันก็มากพอให้เขาจารึกอาคมเซียนระดับ3ดาวได้ อย่างไรก็ตามแม้เขาจะจารึกอาคมเซียนระดับ3ดาวได้แล้วแต่เขาไม่ได้มีวัตถุดิบให้ใช้มากนัก เช่นนั้นจึงได้แต่อาศัยอำนาจของตระกูลซือถูรวบรวมมาให้ ปรมาจารย์ต้วนวัตถุดิบที่ท่านต้องการอยู่นี้แล้ว ต้องกล่าวว่าผู้นำตระกูลซือถูอย่างซือถูห้าวดำเนินการฉับไวนักใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดือนก็สามารถรวบรวมวัตถุดิบในรายการมาให้เขาครบถ้วนทั้งหมดถูกเก็บไว้ในแหวนมิติแล้วมอบมาให้ต้วนหลิงเทียน แน่นอนว่าที่อีกฝ่ายสามารถรวบรวมวัตถุดิบมาได้อย่างราบรื่นเพราะวัตถุดิบที่ต้วนหลิงเทียนหมายเอาไปซ่อมเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติไม่ใช่วัตถุดิบหายากอะไร วัตถุดิบที่หายากนั้นอย่าว่าแต่ขุมพลังชั้น7อย่างตระกูลซือถูเลยให้เป็นขุมพลังชั้น6ก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงไม่คิดใช้งานคนเกินกำลัง เอาละหลังจากนี้ไม่ถึง1 เดือนข้าจะมอบคุณชายใหญ่ที่สมบูรณ์พร้อมให้ท่าน ต้วนหลิงเทียนแย้มยิ้มกล่าวออกด้วยความมั่นใจ ข้าเชื่อมือท่านปรมาจารย์ต้วน ซือถูห้าวยิ้มร่าออกมาด้วยความยินดีโดยไม่ได้รู้เลยว่ามันหลงกลต้วนหลิงเทียนที่หลอกให้ไปสรรหาวัตถุดิบมามากมายเสียแล้ว แน่นอนว่าถึงแม้มันจะรู้มันก็ไม่คิดปริปากบ่นแม้ครึ่งคำ เพราะสุดท้ายแล้ววินาทีนี้ก็มีเพียงต้วนหลิงเทียนคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วงชิงบุตรชายมันมาจากเงื้อมือของอมัจจุราช เดือนต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ไปรักษาอาการของคุณชายใหญ่ทุกๆ 7-8 วันส่วนเวลาที่เหลือเขาก็หมกตัวอยู่กับการจารึกอาคมเซียน ตลอดเดือนที่ผ่านต้วนหลิงเทียนก็สามารถใช้เคล็ดจารึกพิสดารจารึกอาคมเซียนระดับ3ดาวได้คล่องปรอ ขณะเดียวกันอาคมมารแมงมุมหยินที่กัดกินพลังชีวิตซือถูหังก็ถูกขจัดออกไปโดยสมบูรณ์ ปรมาจารย์ต้นบุญคุณช่วยชีวิตครั้งนี้ข้าซือถูหังจักจดจำไว้มิมีลืมเลือน หลังจากที่อาคมมารแมงมุมหยินถูกขจัดไปไม่นานซือถูหังก็ฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์มันประสานมือคารวะขอบคุณต้วนหลิงเทียนจากใจจริง คุณชายใหญ่ซือถูเกรงใจไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนยิ้มอ่อน และตอนนี้ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ได้รับยันเต๋าระดับ4ดาวเป็นรางวัลเป็นยันเต๋าเทพเคลื่อนและยันเต๋าม่านพลังทองหากเขาใช้พวกมัน ก็จะส่งผลให้ความเร็วและม่านพลังป้องกันของเขาเทียบได้กับขอบเขตเซียน ช่วงเวลานี้เอง พอซือถูหังพลันพบว่าต้วนหลิงเทียนเพิ่งมาเยือนประเทศฝูเฟิงเป็นครั้งแรกทั้งไม่คุ้นเคยกับผู้ใดเลยมันจึงเชิญต้วนหลิงเทียนให้อยู่ในตระกูลซือถูทันที สำหรับการตัดสินใจของซือถูหังครั้งนี้ผู้นำตระกูลเองก็เห็นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกไม่กี่วันต่อมาพอซือถูหังได้รับทราบว่าต้วนหลิงเทียนที่แท้ยังเป็นถึงปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวอีกด้วยมันก็ยิ่งบังเกิดความยินดีมากขึ้นยังถึงกับต้องเร่งรุดไปหาต้วนหลิงเทียนเพื่อขอขมาทันที ปรมาจารย์ต้วนต้องอภัยอย่างยิ่งที่ข้ามิรู้มาก่อนว่าท่านเป็นถึงปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวขออภัยในความเลินเล่อและสะเพร่าของตระกูลซือถูครั้งนี้ด้วย ล้อกันเล่นหรือไร ก่อนหน้านี้ในตระกูลซือถูมีปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวที่ว่าก็ดันอยู่ฝ่ายซือถูหมิง เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วที่ธุรกิจจารึกอาคมเซียนระดับ3ดาวถูกฝ่ายซือถูหมิงผูกขาดมาโดยตลอดทำให้ซือถูหมิงมีอำนาจบาดใหญ่ในตระกูลไม่ว่ามันทำอะไรแต่ละคนล้วนพร้อมใจกันปิดหูปิดตาข้างหนึ่งเสมอ เช่นนั้นทันทีที่รู้ว่าต้วนหลิงเทียนเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวมันจึงเร่งรุดมาหาต้วนหลิงเทียนทันที ขณะเดียวกันมันยังให้คำมั่นต่อต้วนหลิงเทียนอีกด้วยว่าสามารถอยู่ในตระกูลซือถูได้ดานบานเท่านานตามความพอใจและตระกูลซือถูจักตอบแทนให้อย่างดีที่สุด และการเปิดเผยฐานะปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวออกมาต้วนหลิงเทียนไม่ได้พลั้งเผลอแต่อย่างใดยังเป็นการจงใจของเขาด้วย เพราะด้วยสถานะปรมาจารึกเซียนระดับ3ดาวย่อมทำให้เขาตั้งหลักในตระกูลซือถูได้มั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวยังยกระดับคุณค่าในตัวเขาให้สูงขึ้นอย่างมาก และอย่างที่ต้วนหลิงเทียนคิดเอาไว้ไม่มีผิดซือถูหังได้กลับมาเขาอีกครั้งในเวลาแค่ไม่กี่วันเพื่อขอให้เขาจารึกอาคมเซียนระดับ3ดาวลงในศาสตราเซียนจำนวนหนึ่งปรมาจารย์ต้นศาสตราเซียนเหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าของตระกูลซือถูเรา พวกเราจัดหาวัตถุดิบมาให้ท่าน แล้วผลกำไรแบ่งปันกันครึ่งครึ่งดีหรือไม่ ได้สิไม่มีปัญหา ถึงแม้ต้นหลิงเทียนจะรู้ดีว่าต่อให้เขาส่วนต่างกำไรมากกว่านี้ตระกูลซือถูก็ไม่คัดค้าน แต่เขาไม่คิดเรียกร้องอะไรแบบนั้นออกมา เขาไม่ได้ขาดหินเซียน ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาให้ค่าความสัมพันธ์กับตระกูลซือถูเหนืออื่นใดเช่นนั้นแล้วเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องราวในอนาคตของเขาอีกทั้งยังได้ใจตระกูลซือถูอีกด้วย สิ่งที่เขาสนใจไม่ใช่ผลประโยชน์อย่างหินเซียนแต่เป็นผลประโยชน์เรื่องอื่น ปรมาจารย์ต้วนท่าน ได้ยินคำตอบตกลงทันทีของต้วนหลิงเทียนซือถูหังถึงกับหน้าเหวอไปตาปริบๆมันเรียกราคาครึ่งๆเพราะเผื่อมาให้ต้วนหลิงเทียนทำการต่อรองอะไรไว้แล้ว อีกทั้งบิดามันก็ได้กล่าวบอกบรรทัดฐานต่ำสุดที่รับได้คือ3 ต่อ 7 3 ส่วนเป็นของตระกูลซือถู7 ส่วนเป็นของต้วนหลิงเทียน มันไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนจะตอบตกลงทันทีโดยไม่คิดแม้แต่จะต่อรองอะไรสักคำจังหวะนี้ในใจมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดขึ้นมา ปรมาจารย์ต้วนข้าว่าข้าเพิ่มส่วนต่างผลกำไรให้ท่านอีกดีกว่า ซือถูหังกล่าวออกด้วยน้ำเสียงขื่นขม ไม่ต้องหรอกข้าไม่ได้ขาดแคลนหินเซียน ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาค่อยเปิดประตูเห็นภูผากล่าวออกอันที่จริงข้ามีเรื่องคิดขอแรงตระกูลซือถูเสียหน่อย ข้าประสบเหตุจำให้พลัดพรากกับศิษย์พี่และสหายของข้าข้าอยากให้ตระกูลซือถูช่วยตามหาเบาะแสว่าศิษย์พี่และสหายของข้าได้มาถึงประเทศฝูเฟิงแล้วหรือไม่ กลับเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ปรมาจารย์ต้วนท่านวาดรูปเหมือนของศิษย์พี่ท่านและสหายมาเถิด ข้าจักเร่งทำสำเนาแล้วให้บิดาส่งคนกระจายตัวกันไปออกค้นหาทันที ซือถูหังกล่าวรับออกมาอย่างไม่อิดออดแม้แต่น้อย ลำบากพวกท่านแล้ว อาจริงสิ ศิษย์พี่ของข้ายังเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวเหมือนข้า ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ายังกล่าววาจาเสริมหลังบอกเรื่องที่ป่ายลี่หงเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวออกมาศิษย์พี่ของข้าไม่เหมือนข้าข้านั้นคุ้นเคยกับการออกเดินทางแสวงหาความแข็งแกร่งไม่ช้าก็เร็วสักวันข้าก็ต้องออกจากตระกูลซือถูทว่าศิษย์พี่ของข้าอาจยินดีเข้าร่วมกับตระกูลซือถู วาจาท้ายประโยคของต้วนหลิงเทียนนั้นต้วนหลิงเทียนจงใจกล่าวเพิ่มเพื่อเน้นความสำคัญ หลังได้ยินเรื่องนี้จากปากต้วนหลิงเทียนลูกตาซือถูหังพลันทอแสงจ้าออกมาทันใด ผ่านไปสักพักมันเพิ่งตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนยังอายุน้อยกว่ามันเสียอีก ตัดสินจากความสำเร็จของต้วนหลิงเทียนในวันนี้เช่นนั้นความสำเร็จในวันหน้าย่อมไร้ขีดจำกัดน่ากลัวว่าไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ต้องจากไป ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันกับบิดาต้องหนักใจอยู่บ้าง ทว่าความที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาประหนึ่งแสงอรุณที่สาดส่องมาปัดเป่าหมอกควันสลัวในใจไปหมดสิ้น ขอปรมาจารย์ต้วนโปรดวางใจตราบใดที่ศิษย์พี่ของท่านมาถึงประเทศฝูเฟิงเราแล้วตระกูลซือถูของเราย่อมหาคนพบแน่ ซือถูหังกล่าวรับประกันออกมายังมีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเห็นว่าซือถูหังคิดจากไปต้วนหลิงเทียนพลันกล่าวออกมาอีกครั้ง มีอันใดที่ข้าสามารถช่วยปรมาจารย์ต้วนได้อีก ซือถูหังกล่าวถามออกมาอย่างไม่กล้าละเลย ข้าอยากรู้น่า ในประเทศฝูเฟิงมียอดฝีมือที่ติดอันดับในรายนามนภาหรือเปล่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม ย่อมมี ซือถูหังพยักหน้ามีคนจากประเทศฝูเฟิงเราทั้งสิ้น6คนที่ติดอันดับในรายนามมนภา อีกทั้งผู้ที่มีลำดับสูงสุดในรายนามนภายังมีอันดับถึง11แล้วท่านรู้หรือไม่ว่าคนผู้นั้นอยู่ที่ไหน ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาอีกครั้ง ข้าเกรงว่าคิดหาตัวคนผู้นั้นคงยากที่จะพบได้ในเวลาอันสั้นข้าได้ยินมาว่ายามนี้คนผู้นั้นกำลังปิดด่านเพื่อทะลวงขอบเขตพลังทั้งในฐานะผู้ฝึกตนพเนจรไม่สังกัดฝักฝ่าย จึงเป็นเรื่องยากที่จะมีผู้ใดทราบว่ามันปิดด่านบ่มเพาะอยู่ที่ใด ซือถูหังส่ายหน้า ถ้างั้นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา5คนที่เหลือล่ะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาอีกรอบ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา5คนที่เหลือเป็นผู้ที่ได้อันดับในรายนามมนภาอันดับที่23มิยากที่จะพบเจอตัวนาง เพราะนางเองก็เป็นศิษย์ของขุมพลังชั้น7แห่งหนึ่งในประเทศฝูเฟิงเราปรมาจารย์ต้วนท่านคิดท้าทายนางหรือ ซือถูหังกล่าวถามด้วยความสงสัย ซือถูหังเองก็ได้รับทราบจากซือถูโฮ่มาก่อนแล้วว่าพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนมิใช่ชั่ว ยังถึงขั้นไร้กาจนักการถามถึงยอดฝีมือรายนามนภาเช่นนี้มีความตั้งใจอันใดมันย่อมทราบ ท้าทายยอดฝีมือในรายนามมนภาที่แข็งแกร่งหากเอาชนะก็ช่วงชิงอันดับมาเป็นของตัวได้ทันที ส่วนยอดฝีมือในรายนามที่พ่ายแพ้ก็จะถูกลบหายไปจากรายนามมนภาทันที เหตุผลที่รายนามมนภามีกฎว่าผู้แพ้ต้องถูกลบออกจากรายนามไปเลยโดยไม่ใช้การลดหลั่นอันดับนั้นก็เพื่อป้องกันมิให้เกิดการหัวหรือจงใจยอมแพ้อะไรทำนองนั้น ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเขาเองก็คิดเรื่องท้าทายชิงอันดับในรายนามมนภามาสักพักแล้วเพราะหากเขาติดอันดับในรายนามนภาเขาย่อมสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองและยกระดับฐานะในประเทศฝูเฟิงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เขายังจะกลายเป็นที่รู้จักในเขตอิทธิพลของคฤหาสน์หลิงหนานหยวนอีกด้วย ต้วนหลิงเทียนไม่ได้คิดกระทำเพราะอยากอวดอ้างพลังฝีมือแต่กระทำเพื่อให้เอื้อประโยชน์ต่อการตามหาตัวป่ายลี่หงและสหายคนอื่น ปรมาจารย์ต้วนแม้ข้าจักมิกังขาในพลังฝีมือของท่าน หากแต่การท้าทายอันดับ 23 เลยเช่นนี้กลับเสี่ยงไปอยู่บ้างเพราะน่ากลัวว่าตอนนี้พลังฝีมือของนางสมควรสูงส่งพอที่จะติดอยู่ใน10 อันดับแรกของรายนามนภาแล้ว ซือทูหังกล่าวออกมาด้วยความยำเกรง เหทำไมท่านพูดแบบนั้นล่ะ ต้วนหลิงเทียนเอียงคอโค้งคิ้วด้วยสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมซือถูหังถึงประเมินอันดับที่ 23 ในรายนามมนภาสูงขนาดนี้ สตรีนางนี้กล่าวไปแล้วนางถือได้ว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะระดับตำนานของประเทศฝูเฟิงเราเลยก็ว่าได้อายุนางยังมิได้มากมายอะไรกระทั่งยังอ่อนวัยกว่าปรมาจารย์ต้วนด้วยซ้ำนอกจากนี้ข้ายังทราบมาอีกว่านางมีต้นกำเนิดอยู่ในทวีปมนุษย์อันไกลห่าง แต่เหลือเชื่อนักนางเป็นสตรีที่มาจากทวีปมนุษย์แท้ๆหากแต่พลังฝีมือของนางกลับก้าวหน้าด้วยความเร็วอัศจรรย์และใช้เวลาฝึกปรือในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น ก็สามารถยกระดับพลังฝีมือได้อย่างปาฏิหาริย์ถึงขั้นที่สามารถเอาชนะยอดฝีมืออันที่ 95 ในรายนามนพาลงได้ สุดท้ายเพียงเวลาไม่กี่ปี นางก็มาถึงอันดับที่ 23 วาจาท้ายประโยคของซือถูหังอดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความยำเกรง และตอนนี้มันผ่านมาครึ่งปีแล้วตั้งแต่วันที่นางได้รับอันดับที่ 23 ในรายนามนพา